สอนกลับบ้าน แล้วมื้ออื่นก็เตรียมของ เปิดร้านทำงานล่ะค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ แกงผักหวานใส่ ใส่ปลาดุก ใส่ผักอีตู แกงผักหวานใส่ ใส่ปลาดุก ใส่ผักอีตู กลับไปบ้านก็ฮ้อนฮ้อนค่ะเพื่อนๆฝนก็บ่ตก จบคลิป พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย แล้วมื้ออื่นก็เตรียมของ เปิดร้านทำงานล่ะค่ะ ตอนนี้ยังยืนกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ แม่ซ้อนก็สู้ๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับเป็นอาหารยามเช้า ได้ผักหวานมาจากบ้าน บ้านต่างจังหวัดค่ะ ทุกอย่างเนาะค่ะ เฮ็ดคลิปเลี้ยวก็สู้ๆค่ะ เป็นทุกอย่างเนาะค่ะ เฮ็ดคลิปเลี้ยวก็สู้ๆค่ะ เป็น สามมื้อ กลับไปบ้าน ได้ผักหวานได้ของกินมาค่ะ กำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ แม่ซ้อนก็สู้ๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับ มากรุงเทพก็ฮ้อนคือเก่า เล็กก็สู้ๆค่ะ สอนได้ผักหวานมา สิแกงใส่ปลาดุกจ้ะเพื่อนๆเลยมาเด็ดไว้ ที่สอนกลับบ้าน แล้วมื้ออื่นก็เตรียมของ เปิดร้านทำงานล่ะค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ สามมื้อ กลับไปบ้าน ได้ผักหวานได้ของกินมาค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรานี่ก็ เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน อื่นก็เตรียมของ คือก็ขายของปกติ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรานี่ก็ เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน แกงผักหวานใส่ ใส่ปลาดุก ใส่ผักอีตู กลับไปบ้านก็ฮ้อนฮ้อนเพื่อนๆฝนก็บ่ตก สอนกลับบ้าน กำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ ให้สอนกับสู่ๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับ กรุงเทพก็ฮ้อนคือเก่า เด้ก็สู่ๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรานี่ก็ เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน กรุงเทพก็ฮ้อนคือเก่า เด้ก็สู้ๆค่ะ กลับไปบ้านก็ฮ้อนฮ้อนเพื่อนๆฝนก็บ่ตก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรานี่ก็ เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน เป็นอาหารยามเช้า ได้ผักหวานมาจากบ้าน บ้านต่างจังหวัดค่ะ เป็นอาหารยามเช้า ได้ผักหวานมาจากบ้าน บ้านต่างจังหวัดค่ะ สอนกลับบ้าน เป็นอาหารยามเช้า ได้ผักหวานมาจากบ้าน บ้านต่างจังหวัดค่ะ กลับไปบ้านก็ฮ้อนฮ้อนเพื่อนๆฝนก็บ่ตก แกงผักหวานใส่ ใส่ปลาดุก ใส่ผักอีตู กลับไปบ้านก็ฮ้อนฮ้อนเพื่อนๆฝนก็บ่ตก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรานี่ก็ เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน กลับไปบ้านก็ฮ้อนฮ้อนเพื่อนๆฝนก็บ่ตก ในช่วงวันหยุดอยู่ค่ะเพื่อนๆ สอนอยู่กรุงเทพแล้ว เป็นอาหารยามเช้า ได้ผักหวานมาจากบ้าน บ้านต่างจังหวัดค่ะ อื่นก็เตรียมของ คือก็ขายของปกติ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรานี่ก็ เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน เป็นอาหารยามเช้า ได้ผักหวานมาจากบ้าน บ้านต่างจังหวัดค่ะ สอนได้ผักหวานมา สิแกงใส่ปลาดุกจ้ะเพื่อนๆเลยมาเด็ดไว้ ลงคลิป พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ในช่วงวันหยุดอยู่ค่ะเพื่อนๆ สอนอยู่กรุงเทพแล้ว สอนได้ผักหวานมา สิแกงใส่ปลาดุกจ้ะเพื่อนๆเลยมาเด็ดไว้ แกงผักหวานใส่ ใส่ปลาดุก ใส่ผักอีตู สามมื้อ กลับไปบ้าน ได้ผักหวานได้ของกินมาค่ะ กลับไปบ้านก็ฮ้อนฮ้อนค่ะเพื่อนๆฝนก็บ่ตก แกงผักหวานใส่ ใส่ปลาดุก ใส่ผักอีตู ลงคลิป พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สามมื้อ กลับไปบ้าน ได้ผักหวานได้ของกินมาค่ะ ที่สอนกลับบ้าน ที่สอนกลับบ้าน มากรุงเทพก็ฮ้อนคือเก่า จั่งใดก็สู้ๆค่ะ แกงผักหวานใส่ ใส่ปลาดุก ใส่ผักอีตู สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรานี่ก็ เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ทุกอย่างเนาะค่ะ เฮ็ดคลิปเลี้ยวก็สู้ๆค่ะ เป็นในช่วงวันหยุดอยู่ค่ะเพื่อนๆ สอนอยู่กรุงเทพแล้ว อื่นก็เตรียมของ คือก็ขายของปกติ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรานี่ก็ เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรานี่ก็ เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน สอนได้ผักหวานมา สิแกงใส่ปลาดุกจ้ะเพื่อนๆเลยมาเด็ดไว้ ในช่วงวันหยุดอยู่ค่ะเพื่อนๆ สอนอยู่กรุงเทพแล้ว มากรุงเทพก็ฮ้อนคือเก่า จั่งใดก็สู้ๆค่ะ สอนได้ผักหวานมา สิแกงใส่ปลาดุกจ้ะเพื่อนๆเลยมาเด็ดไว้ มากรุงเทพก็ฮ้อนคือเก่า จั่งใดก็สู้ๆค่ะ กลับไปบ้านก็ฮ้อนฮ้อนค่ะเพื่อนๆฝนก็บ่ตก เป็นอาหารยามเช้า ได้ผักหวานมาจากบ้าน บ้านต่างจังหวัดค่ะ